กราบนมัสการพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปาน และกราบสวัสดีท่านพี่ใหญ่ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ คุณครูทุกๆท่าน พระอริยะทุกๆท่านค่ะ ดิฉันนางสตรีรัตน์พิริยะเกียรติไพศาล รหัสพระอริยะนะคะ หกหก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ในที่ดิฉันเข้ามาฝึกนะคะ ก็คืออ่ามีคุณครูที่โรงเรียนแนะนำให้มาฝึกค่ะ คือในวันนั้นนะคะ เป็นวันสงกรานต์ดิฉันก็ได้เดินทางไปรดน้ำขอพร คุณครูรุ่นพี่นะคะ ไปรดน้ำขอพรคุณแม่ของคุณครูท่านนี้ด้วย ทีนี้ก็ไปที่บ้านก็ได้เห็นว่า คุณครูท่านบูชาหลวงพ่อฤๅษีลิงดำด้วย ดิฉันก็รู้สึกประทับใจ เนื่องจากว่าดิฉันเองก็สนใจแล้วก็ ประทับใจติดตามฟังที่หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านได้สอนนะคะ มีอยู่ใน YouTube เยอะแยะมากมายเลย ทีนี้พอดิฉันได้ฟังแล้วดิฉันก็จะรู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบก็เลยจะฟังเรื่อยมานะคะ ฟังแบบไม่รู้สึกเบื่อ พอมาเห็นอาจารย์ท่านบูชา อุ๊ย บูชาหลวงพ่อฤๅษีลิงดำด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันก็เลยยิ่งรู้สึกประทับใจ ก็เลยได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์ท่าน อาจารย์ท่านก็เลยชวนให้อ่าลองลองเข้ามาฝึกในช่องนี้ดูนะคะ ว่าเป็นลองลองมาฝึกดูเพื่อที่จะได้เป็นพระโสดาบัน และอาจารย์ท่านก็ได้ให้ความรู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับโสดาบันว่าเป็นอย่างไรนะคะ พอดิฉันได้เข้ามาฝึกนะคะ ดิฉันรู้ตัวว่ามี ความเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ ก็คือในเรื่องของจิตใจที่มีความ เย็นสุขุมรอบคอบมากขึ้น ไม่ถือสาไม่โกรธเคืองบุคคลที่พูดทำให้เราโกรธนะคะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะรู้สึกโกรธแล้วก็คิดมากค่ะในคำพูดของคนอื่น แต่พอมาฝึกแล้วเนี่ยแล้วก็ประกอบกับที่ได้ฟังที่หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านสอนนะคะ ดิฉันก็เอามาปรับใช้ก็คือเข้าใจ ในความเป็นเขานะคะ คือเขาทำเขาก็ย่อมได้รับในสิ่งที่เขาทำเอง เราไม่ได้ไป อ่าอะไรกับเขาด้วย ไม่ได้บาปกับเขา เขาทำเขาก็ได้รับในสิ่งนั้นเองอะไรเงี้ย ดิฉันก็เริ่มทำใจได้ได้มากขึ้น ทีนี้พอลองมาฝึก คุณครูก็แนะนำให้จับภาพพระ ซึ่งจับภาพพระไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะ เคยแต่แค่กำหนดลมหายใจเข้าออกของตัวเองหรืออะไรเงี้ยที่เคยไปปฏิบัติธรรมมานะคะ พอมาอันนี้ก็คือมีจับภาพพระด้วย ในช่วงแรกๆจับภาพพระก็ เอ่อจับได้นิดหน่อยค่ะจับได้ไม่นานจนดิฉันก็คือมาตั้งภาพพระในโทรศัพท์นะคะแล้วก็มีติดภาพพระที่ในรถค่ะแล้วก็ในช่วงที่ปฏิบัติได้ดีช่วงหนึ่งนะคะก็คือในช่วงที่ขับรถเหมือนกันในช่วงที่ขับรถดิฉันก็จะท่องคาถาเงินล้านด้วยเรื่องของการสวดมนต์ค่ะตอนก่อนนอนทุกก่อนนอนเลยนะคะดิฉันก็จะสวดมนต์แล้วก็ตอนเช้าค่ะก็จะรีบตื่นมาทำอาหารเพื่อถวายข้าวพระแล้วก็จะพยายามสวดมนต์แต่เรื่องสวดมนต์ตอนเช้าเนี่ยยังทำได้ไม่ทุกวันนะคะเพราะว่าจะต้องรีบไปทำงานนะคะวันไหนที่แบบตื่นได้ไวก็จะทำได้ทันค่ะแล้วก็อีกประการหนึ่งค่ะที่ดิฉันอ่ารู้สึกว่าเรื่องของการรักษาศีล เดิมแต่ก่อนถ้าเวลาเจอมดอย่างเงี้ยค่ะก็จะเอายาฉีดมดมาฉีดพอตอนนี้เราก็จะตั้งใจเราตั้งใจจะปฏิบัติศีลให้ครบนะคะเวลาเจอมดแล้วครั้งนั้นอะมดมาที่บ้านแบบเอ๊ะมากันเยอะมากแล้วมดเนี่ยมันชอบมากัดลูกทำให้ลูกของดิฉันอะแพ้แล้วทีนี้ด้วยความรักลูกแต่ก่อนก็จะฉีดแต่พอครั้งเนี้ยก็คือพยายามบอกลูกว่าเดี๋ยวเราเลี่ยงดีกว่าเราจะไม่ฆ่ามดนะอะไรอย่างนี้นะคะและแล้วเหตุการณ์ครั้งเนี้ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีจนมดเขาไม่มาที่บ้านแล้วแล้วก็มดไม่ขึ้นแล้วค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะที่ดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากก็คือเรื่องอ่าอารมณ์น้อยใจสามีค่ะซึ่งตัดยากมากเลยคนอื่นดิฉันตัดได้หมดแล้วแล้วก็ทำใจได้หมดแล้วพอมาตรงถึงสามีเนี่ยความน้อยใจตัดได้ยากมากพอมาเมื่อวันที่อ่าวันที่ สามสิบพฤษภานะคะก่อนที่จะประกาศว่าเป็นพระโสดาบันอะไรเงี้ยเย็นวันนั้นดิฉันก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเข้าใจในความเป็นสามีแล้ว แล้วก็เลิกน้อยใจเขาอะค่ะแล้วดิฉันก็รู้สึกเบาสบายสรุปว่าการที่ได้ลองฝึกปฏิบัติเนี่ยสภาพจิตใจของดิฉันอะมันดีขึ้นรู้สึกเบาสบายและโล่งขึ้นรู้สึกมีความสุขมากค่ะสวัสดีค่ะ